สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้าน Smile IT นะครับผมก็วันนี้มีงานนะครับเป็นตัว Macbook Pro A1707 นะครับเป็นตัว 15 นิ้วปี 2016 เนาะเครื่องนี้มาในอาการเปิดติดนะครับแต่ว่าภาพเนี่ยไม่ออกนะครับ ตอนนี้ แก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปลอง test ตัวเครื่องกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะ test ผ่านตัวเว็บไซต์นะครับ test monitor นะครับ เข้าเว็บไซต์นี้นะฮะ ก็สีนะครับแสดงผลได้ครบทุกสีนะฮะ สีดำนะครับ สีขาวนะครับ อาการที่ลูกค้ามานะครับก็จะเป็นอาการของตัวจอเปิดได้แค่ 45 องศานะครับถ้าเปิด 90 องศาแล้วเนี่ยตัวหน้าจอจะมีอาการดับไปเลยนะครับแต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยยังทำงานอยู่นะครับสามารถต่อจอนอกได้นะครับแต่ตัวจอที่เป็นติดมากับเครื่องเนี่ยจะไม่แสดงผลนะครับไม่ทำงาน อาการนี้ก็จะเกิดจากตัว สายแพรที่เขาเรียกกันว่าสายแพร backlight นะครับ สายแพร backlight เนี่ยก็จะมีหน้าตาเป็น แบบนี้นะฮะนี่ผมให้ดู จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ ตัวเส้นเนี่ยจะบักกีเข้าไปในที่จอนะครับ วิธีการทำก็ จะใช้ตัวการตัดแล้วก็ต่อนะครับสายให้มันยาวขึ้นนะครับเพราะว่า ตัวสายของเดิมที่ Apple ให้มาเนี่ยมันค่อนข้างสั้นนะครับพอเราเปิดปิดหลายๆรอบเนี่ยมันเลยทำให้ตัว สายที่เป็นแพรเนี่ยมันเริ่มกรอบนะครับพอเริ่มกรอบมันก็จะมีอาการหัก พอหักไฟมัน ไม่มีเข้าไปเลี้ยงที่จอนะครับมันก็เลยทำให้จอเนี่ย มันตัดดับไปนะครับ วิธีการแก้ไขก็คือทำให้ตัวสายแพรเนี่ย เปลี่ยนเส้นใหม่นะครับแล้วก็ตัดให้ยาวขึ้นนะครับนี่แบบนี้นะครับ ส่วนที่จอเนี่ยก็จะมีสายแบบนี้นะครับอยู่ทั้งหมด2เส้นด้วยกันนะครับก็จะมี ใน ส่วนของตัวไฟ backlight นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวไฟที่เป็นไฟกล้องนะครับเดี๋ยวเราไปลอง test กล้องกันนะครับ ตัวกล้องจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับจะมีปัญหาในเรื่องของตัว สายแพรที่เป็นแพรจอเท่านั้นนะครับตัวกล้องก็ตอนนี้ก็ใช้งานได้นะครับมีไฟสีเขียวขึ้นด้านบนนะฮะ เราไปดูฟังก์ชันการใช้งานอื่นๆนะครับ ตัวสีก็ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเราไป test ในเรื่องของตัวคีย์บอร์ดกันนะครับ ใช้ตัวนี้นะครับ Keyboard Checker นะครับ ตัวไหนที่กด ติดเนี่ยก็จะเป็นปุ่มสีเขียวนะครับ เนี่ยตัวไหนที่มันกดไม่โดนหรือกดไม่ติดเนี่ยก็จะเป็นตัวสี ขาวนะครับ touch bar ด้านบนนะครับ ก็ สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ ปรับเพิ่มลดแสงนะครับ ฟังก์ชันที่จอก็จะมีประมาณนี้นะครับ การแสดงผลของตัวสีนะครับ ฟังก์ชันของการปรับเพิ่มลดแสงนะครับ แล้วก็เรื่องของตัวกล้องนะครับที่ จะมีปัญหานะครับในเรื่องของตัว ส่วนของตัวหน้าจอนะครับ ถ้าหน้าจอแสดงผลได้ก็คือ น่าจะใช้งานได้ตามปกตินะครับ อาการของตัวหน้าจอนะครับ ปี 2016 2017 เนี่ยที่จะมีอาการเพิ่มเติมอีกนะครับ ก็อาจจะมีอาการแบบว่า หน้าจอลายนะครับเวลาเราเปิดแบบนี้นะครับ หน้าจอจะไม่ได้ดับนะครับ แต่ว่าจะ หน้าจอเนี่ยจะลายเป็นแถบๆเลยนะครับ อาการนั้นต้อง เปลี่ยนแผงวงจรที่จอนะครับ จะเป็นคนละเคสกับอาการ backlight ที่เปิดได้ 45 องศานะครับ ถ้าเปลี่ยนตัวแผงวงจรที่จอแล้วไม่หายเนี่ยมันต้องเปลี่ยนตัวทั้ง LCD นะครับ ถ้าเปลี่ยน LCD มันก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนตัว LCD นะครับ ก็จะจบและชัวร์กว่านะครับ ในเรื่องของอาการจอแตกนะครับ อาการ ภาพจอลายนะครับ หรือภาพมีอาการกระตุกนะครับ ถ้าเปลี่ยนจอเนี่ยก็มีโอกาสจบงานได้ดีกว่านะครับ แต่ว่าถ้าจะ ลองซ่อมลอง save ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ลองเปลี่ยนตัวสายแพดูก่อนก็ได้นะครับเผื่อหายนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เกร็ดข้อแนะนำเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับช่างเป้ก็ขอสรุปงานไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงขอฝากร้านไว้ด้วยนะครับ ร้านจะมีทั้งหมด 6 สาขาด้วยกันนะครับ มีที่ Mega Bangna นะครับเทอร์มินอล Asok Union Mall ลาดพร้าวนะครับเดอะมอลล์บางแคเดอะมอลล์บางกะปิแล้วก็ที่สำนักงานใหญ่นะครับที่ประเวศนะครับ ถ้าต้องการงานด่วนรอรับเลยเนี่ยจะแวะเข้ามาที่สำนักงานใหญ่ก็ได้นะครับผม ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ